ฮะ
โอ้
อาจจะไปรู้เหรอนึกว่าพักนึงอยู่ที่บ้าน
หิวอะไรมานี่ อย่าบอกนะมากินข้าว
เหรอ
กินข้าวหรือยังนี่
หอบอะไรมา
ยัง
เออ ยังใช่ไหม
ยังไปกิน
อ้าวไป
โอ้แสบตา
ไม่แล้ว
โอ้โ
แดดแรงแท้
นี่ยังไม่ต้องกูรู้ว่ามีบักแว้งมะเขือพ่วง
หเด้อ อืม
มะเขือพวง
มองทะลุตะกร้า
ทายซิว่าทำ
ประดาโปกกลมปดอะไรวะ
ผลกบใส่รอบเอาเอาปลาหมอตัวเล็กๆเอาเป็นเหยื่อ
เอาไปล่อ
เออ
ไปล่อกบ
เออ
อืม
ตัวเป็นได้ตัวตายบ่ได้กว่าตัวมั้งเมื่อวานนี้นะ
แล้วแล้วทำยังไงไว้
ขังไว้
ขังไว้ธรรมดา
มาแล้วหายอดกฐินมากินแล้วน่ะ
ยังไม่ได้ตากแห้งใช่ไหม
นั่น
อืมไม่ไม่ไม่กบตากแห้งมันไม่ค่อยมี
ไม่
โอ้ยเดินหาผักเอาเอา
หาพักกินกับคน
เอาลุงเสือเอาหาผักเออเด็ดไปเด็ดไป
ยามเช้านะคะ
เออดีนะคอยไม่ตัดให้เกลี้ยงอะตรงนั้นน่ะ
อะไร
กล้องมันจับได้มันทำไมไม่จับไปล่ะ
เออ เอาลุงเสือหากินง่ายนะ เอฟซีดู
นี่ไงผัก
โอ้ยงามๆทั้งนั้นเลยน่ะดอกงามๆเลยนั่นน่ะ
นี่ไงผักกระไร
ปาดผักบุ้งดอกงามมากเลย
คนกบไปยังไง
คนกบ
นี่นะ
มาก็ธรรมดา
เดี๋ยวนี้อย่างนั้นทุกวันแหละ
เออ
เออ
ทุกวันเลยสังเกต
เดี๋ยวนี้เขาเก่ง
ไม่
ดู
แล้ว
ธรรมดานะ
อืม
เรานี่ไม่กล้านะเอาตรงๆนั่นแหละ
ใครใครใคร
เสือ
พงสุดา
กินได้ไหมรุ่นนี้
อ๋อ
อันนี้
โอ้โห
เฮ้ยมีหา
ได้ไหม
หาจักรยานตัวเองไม่เจอ
อะไรอะภาษา
กบ
โอ้โห
กบ
เหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ
มัน
อืม
ปน
ป่นกบเหรอ
ปลามันขนาด
เออ
อ๋อ
เลย
หาจักรยานไม่เจอ เขาก็ว่าเอาจักรยานค่อยหายไปไหน
โอ้ยเนาะ
สีสัน
โอ
แต่ห้นูไม่กินหนูกินไหมอะลูก
เมนูเด็ดจากบางเยี่ยม ถึงจำปาดง
โอ้มันเหลืองอ่อยๆเลย
อืม
ผัดเรือเมื่อคืน
อ่ะกินก่อนกินก่อนเลย
ใช่ล่ะ ป้าแตนมาเด้อปนกบเด้อ
อืม น่ะนั่นน่ะไปยาชิมาแล้วน่ะ เอ๊ะยาชิมาถูกจังหวะพอดีเลยเนาะ มาถูกจังหวะพอดีเลยเนาะ
มาเด้อใครอยากปนกบ
เออ มามา อ่ะ <laughs> อ่ะลูกชายเทวดา
ใคร บอ
ลูกชายเทวดา
มาเด้อมาเด้อ่
ของแม
เอาก่อนเลยเด้อนี่
เทวดาของแม่
แบ่งไว้แล้วว่าปนกบ
จะป่นปลาไหมเนี่ยหม้อก็ทิ้งไว้ย่าเดี๋ยวจะมาทัน
มาเด้อ
เออ
เอาค่อยปิด
เอา
ประตูอยู่เด้
ลุงเสือ
ใครอยากปนกบมาเด้อ
ลูกเสือเขา พักเติมพลังอยู่
ออก เติมพลัง เห็นแล้วเติมพลัง
มันไม่โดนแดดป่ะตรงนี้
ดูกับข้าวยินที่ดา
เออ
อืม
ตุ้มหูตุ้มหูมา
ตุ้มหูกินข้าวเหรอ
มา
เอาตุ้มหูเร็ว
ปักเสือ
เอานั่งนั่งนั่งเร็วตุ้มหู ไม่ใช่ตุ้มโฮมนะ
อืม ตุ้มหู นี่ใครอยากข้าวอ่อน
นั่นโอ้เจอข้าวเหนียวสวยๆ
ว่าเข้าอันนั้นบ่ เข้าไม่บ่
อืมบ่ไม่แล้วข้าวเก่าไหม
เอา
แม่แม่ลูกเสือ
เอานึกว่าเก่าใหม่ อืมอร่อยอร่อย
มาข้าวอ่อน
กินแบบนี้อร่อยนะ
อืม
ปลาดุกต้มปลาร้า
เกือบร้อยนี่ไงผักนี่ไงปิ้งปลา เสือมาแม่มีปิ้งปลาอยู่
เสือกินแล้วคนกบ
เสือมันจะเผ็ด
ไม่กินมันก็ก็จะไม่กิน
มีมีปลาใช่ไหม เออกินปิ้งปลา
ทอดไข่ดิ
หืม เมื่อคืนกินไปแล้ว ต้มไข่ใส่มาม่าไปแล้วเมื่อคืน
กินแต่ทอดไข่ป่ะ
เมื่อคืนต้มใส่กับมาม่าไปแล้ว
เอาช้อนสองอันเลยเหรอ
หืมอ้าว สงสัยจะมีคนมาหา
อืม
อ่ะมันเป็นกลางๆไปอันนี้เป็นอะไร
คืออะไรผัดกะเพราหมู
โอ้
แซ่บ
น้ำมีข้าวสวยจากไหนอีก
เนี่ย
นั่นแหละเอามาจากไหน
มาจากฟาร์ม
อ้าวทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวสวยเลยเหรอ
เออ เตรียมพร้อม
บ้าน บ้านเจ้ากินสองหน
ข้าวเหนียวอ่อน
ข้าวใหม่ไหม
รู้แล้วว่าเราจะไปเอากับข้าว
ๆอะไรมันอ่อน
อืม
เอ้ยว่าเอาสีออกสีให้ประดาดื่มเลยลุงเสือเอ้ย
อะไรนะ
ว่าเอาออกสีให้ประดาดื่มเลย
ข้าว
ข้าวเหรอ
ข้าวเหนียว
อืม
คนนึกแล้วภาษาเลยไปเอาถ่านไปลงค่อยนู่นน่ะบ้า
เอายาไปวัวด้วย
ก็ลงวันนะบ้านเสือเลยเหรอ
อยู่เอออยู่ข้างครัวนั่นแหละ
อืม
คอยว่าป้าไทยบ้านจะทำครัวอยู่นี่นึกว่าห่อต้มที่นู่นไง
โอ้หอที่นี่ดิ
อืม
โน่นไม่มีเตา
เหรอ
เตาค่ะ
อย่าเพิ่งหมดนะ แบตมันเสื่อม
เสือมา
อย่าเพิ่งหมดนะ
เสือ
จะไม่ได้
เออบ่ได้ยินแล้วหูตึง
เสือย่านกล้องบ่ ไม่เอากล้อง
ว่าเหรอ
หรือว่าย่านเสือน้อยบ่ มามา เอาประดาได้จะไปเลย
ไปเอาข้าว
ยากข้าวก็มีนะข้าวเจ้าก็นึ่งไว้ดี ข้าวเหนียวก็มีเนี่ยไม่ต้องมานี่มี นี่ก็มี มันไม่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 อะไรไม่มีกลิ่นกินได้ อืม
เป็นอย่าง
ค่อยกลับมาคิดว่าย่าปวดแล้วที่ไหนยังเดือดอยู่เดือดยังคาจับปุดปุดปุด หนูสวนทางกับตะคนที่เอาไม้ไผ่ลากไปอ่ะ
ไม่ใช่
หนูหนูกลับ เขาก็กลับ
เขาเรียกว่าถ่านไหมเนี่ย
จับก่อนนะ
จักแล้ว
ภาษาดูให้หน่อยสิ
ตัวไหน
ริมสุดฝั่งนี้
ชาอย่างเนาะสามกว่าแล้ว
สี สีแดงใช่ไหม
อืม สามกว่าแล้ว
โอ้ย อยู่กับสวก็ติดเชื้อสว
อืม ลืมหน้าลืมหลังบ่
เนี่ยช่วยนี่เอา
เพื่อนไหนมาสัก
อืมเดี๋ยวลองกินแล้วเอาไม่เป็นไร อยู่อิ่มแล้ว
ตรงกระดูกอ่อนนี่น่ากิน
อืม มัน
อืม
เอาไปขอ
ไม่เผ็ดบ่เชียว
อยู่สวนแล้วก็สอง
เอาไปแล้ว
เผ็ดมาก
อยู่สวนแล้วสองคนใส่เสื้อองค์ปู่เลยนะ
เผ็ดมากว่ากัน
ว่า
คนหนึ่งใส่สีเขียวคนหนึ่งใส่สีเหลือง
ใช่
ลูกน้องย่า
เออเขาวันนั้น
อือหือเผ็ด
ไปเอาไว้
ย่าไปจับตรงนี้
อันใดเพชร
นี่นะ
เพื่อนกินไม่ได้เสือบอกกินพริก
นี่เขาเรียกอะไรเขาเรียกส้ม
อ่า
นะคะ
เห็นดาวเห็นเดือนเห็นตะวัน
เป็นอะไรมันเด็ดอะไรเผ็ดบ่
เห็นหมดเลย
เฮ้ย
ผู้เขาเจ้ามักผัดก็มีผัดกะเพรากบ
อื้อหือ
มันมัน
อื้อหือ
นี่
เดี๋ยวจะผัดเผ็ดกินอยู่
บดา
อ่า
อะไรเสือ
ตื่นเลย
เสือเผ็ด
เป็นอะไร พริกเหรอ
เออดูดิน้ำแดงแป๊ดเลย
หันหน้าไปสิไม่หันหลังไอ้กล้องไอ้เก้า
ฮะ
หันหลังให้กล้องอีกแล้ว
เอ๊ะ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 มาป่ายูทูบหันหลังไอ้กล้อง อายอายอายต้องร้องเพลงแบบนี้ อายอะไรเห็นถอดเสื้อป้าจ๋าถ่ายรูป
โอ้ป่นกบ
ลงไปด้วย
กินข้าวบ่
เออฮะทำไม
ลุงไงชอบกิน เมนูที่เขาชอบนี่เนี่ยป่นกบเนี่ย
ใช่
เป็นโปรดเป็นของโปรดนะฮะเมนูนี้
มีดมาป้า
ฮะ
ป้าก็ได้ป้าก็กินข้าวเหนียวได้ไม่มีปี ปีมือเต๋อ
นึกว่าป้าอันนึกว่าป้าป้าอันนั้นกินอันนั้นสนะ เพราะว่าป้าว่าภาษากิน
นะ
อ่าพี่ร้อนจะนั่งตรงไหนเนี่ย
ข้าวไหม้แล้วบ่สะดวกท่านเกี่ยวข้าวสนะ
มัน
บ่แล้ว
สิ้นเดือน
เดือนหน้าเป็นไรเสือหมอ
หืม พี่ร้อนจะนั่งตรงไหน
ลืมเลยว่าเอาข้าวเกี่ยวกระดาน
แซ่บไหมฝีมือตัวเอง
มามาก็
นี่ต้มอะไร
ต้ม ปลาใส่ปลาร้า
คือบ่เอิ้นป้าแตนมากิน
อ้าว แล้วลุงกินปลาร้าได้ด้วยเหรอ
ได้
เอิ้นป้าแตนมากินป่นกบ
ปลาร้า เรายังไม่กินข้าว
ปลาเสือตบไปนิดนึง
มันรอตัดมัน
สายคือว่านะ
อืมมันห่อนมันห่อน
เรื่องไว้ก็ได้ก็ได้
นี่เด้
มาวันนี้มันเป็นนะ
กินง่ายอยู่ง่าย
นี่แหละ
เอฟ ซี ท่านผู้ชม
บ่ได้นะแต่นี่ก็กินเบิดบ่
รู้สึกจะเผ็ดน่าดูแรงเลย
อืมทั้งเผ็ดทั้งมันกบนะ
ไงกับข้าวเรา
ถ้าเป็นหนูนะ
เอาก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะลุงเสือ
ภาษา ลอกออกหมดเลย
ทอดมัน
ป้าดาที่ไหนภาษา
ที่จับมีแต่เนื้อขาว
ทอดมันแก้วอ่ะ
หนูก็ลอกเหมือนกัน
เขาเรียกป้าดา
ปลาผัดเผ็ดทะลอกออกเบิด
กินไปกินข้าวต้มไปหนึ่งมัด
เอา หนังออก
ประเดิมเลยบอก
มันแดดเนาะยับมานี่ก็แดด
อืม
ไอ้
มองยังแดด
ข้าวต้มอ่ะมีเห็นมีแบบปิ้งย่างด้วยเหรอ
ๆในของป้าดาไงเหลือเมื่อวาน
อ๋อ
ต้มให้มันเหลือเอาไปย่างมันก็อร่อย
อืม
มันก็หอม มันแดดหลบตกหน้าผาก็กันยับมาที่
คนละมุมเลยเหรอ
คนละมุมเอามันแดดตกหน้าผา
ภาษาเขาคิดว่าเขากินสองคนกับลุงเสือ
อืม คิดว่าเอ้ยมาสายแล้วอะไรเงี้ยเอาคงกินไปหมดแล้วมั้ง
รอด้วยรอด้วย
อืมใกล้จะอิ่มแล้วแหละ
รอด้วยรอด้วย
มันก็ลงมือหนึ่ง ไปหอบอะไรมา
หอมก็สวย
โอ้ข้าว เอาหม้อข้าวมา
ผัดกะเพราไม่เผ็ดเหรอ
ข้าวอร่อย
เฮ็ดกะยาได้เสือน่ะ
อืมก็ตื่นพอดี
มาค่ะ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกัน
ไปหาผัดพริกอะไรนะ ร้านค้าไม่มี
ข้าวสวยร้อนๆเปิดดูนะแล้วจะหิว
โอ
โอ้โห้
เหลือเลย
โหจริง
หิวจริงบ่
เอาที่ตักเด้อดาดา
ๆอยู่คนเดียวหุงข้าวขนาดนี้เลย แต่ว่ากินเยอะนะ
ตามเวลาเนาะ
วัยกำลังกินกำลังนอน
ดูดิเปิดดูก่อนลุงเสือสามเวลาดู
ดาด้าอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอน
ดู ปาด
ข้าวงาม
กินอะไรก็ไม่อ้วนอีกต่างหาก
เรากับเพื่อหมูเนาะ
อืม
หลงมาก็มาวันนี้ใครอยากกินก็กิน
อืม พูดหน่อยเพราะว่าโอ้ยแต่มันบ่เพื่อหมูเพราะว่า
อืม
ยังก่อน กินข้าวเพื่อหมู ภาษาเอ้ย
นะ
ไปไปน่ะบลมกำแกมเมดแล้วยาน่ะ
เบิดแล้วบ่
ตอนไป
เออ
เอา
ตอนไปทำงานอยู่กรุงเทพน่ะเนี่ยนี่ก็หุงอย่างนี้เหมือนกันนะ
อยู่
อ๋อเมื่อวาน
อยู่
อยู่
นี้แหละ
ในกระบะอันเดียว
คนเดียวอ่ะ
เมื่อวานนี้ค่อยหุงไปวัดหมดเลยนะ
บ่ได้หอบมันเบิด
อยู่ในกระบะ
เออแล้วบัดนี้อันอันที่เจ้าเอาไว้อยู่กับบ้านน่ะมันเยอะมันจะกินเนาะค่อยเชิงไว้
บ่
เชิงไว้มันกินแมลง
<laughs>
อืม
ระวังนะ
เอาอันนั้น
ระวังนะอย่าให้ทีเผลอ
เอาอันเอาก็เลยว่าเอาเอาอันเชือกขาวไปปิดไว้
พอที่กิน
อืม
มันได้กลิ่นมันได้กลิ่นยามันก็เปิด
เออมันเห็นอยู่มันเห็นอยู่ค่อยบอกว่า
อืม
ไม่เขาบอกกับงัวมันไม่กินจากรู้จักพอหรอก
ปิดไว้ให้กินตอนเย็น เออมันไม่รู้จะพอมันกินไปเรื่อยๆอย่างว่ามันกินแล้วก็ย่อยกินแล้วก็ย่อย
มันกินเรื่อยๆอืม
ไอ้ตัวนั้นมันไม่เขียวมันไม่เป็นตะกินไง
อืม
ได้แค่นี้
ไปละ ไปนะ
ไม่มันกระถินใบกระถิน
เอาไปมิสวัสดีค่ะ